อัปเดตราคาน้ำตาล ราคาตลาดยุโรป ทิศทางดีมีเฮ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องbao chonคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้bao chonกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำอัปเดต ราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ ว่าเป็นอย่างไรทิศทาง ยังดีอย่างต่อเนื่องกันหรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ติดตามสถานการณ์ราคาน้ำตาลตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับ ซึ่งก็สำคัญนะครับท่านผู้ชมอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะครับ ราคาน้ำตาลในตลาดโลก การซื้อขายล่วงหน้านั้นสำคัญต่อราคาอ้อย ของเราทุกฤดูการผลิตนะครับ ไม่สำคัญไม่ใช่นะครับสำคัญอย่างแน่นอนทำไมถึงอัปเดตราคาน้ำตาลให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับชมนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรักษาบำรุงอ้อยของท่านนะครับ ในการลงทุนว่าจะเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ เมื่อทราบราคานะครับ แนวทางในการ ผลิตของเราก็จะดีนะครับทำให้คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ จะได้เพิ่มผลผลิตมีกำไร นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับภาครัฐและก็โรงงานร่วมกับชาวไร่ร่วมกันนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ จะกำหนดราคาได้นะครับ ซึ่งการกำหนดราคานั้นก็ขึ้นอยู่ทั้ง3ฝ่ายนะครับ คือฝ่ายภาครัฐ คือสอนนะครับ ฝ่ายโรงงานน้ำตาลนะครับ และฝ่ายชาวไร่ที่มีสมาคม ของชาวไร่อ้อย ของเรานะครับ ที่เป็นผู้ดูแล นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับสำหรับของตลาดยุโรปนะครับ ในการส่งมอบสัญญาซื้อขายเดือนธันวาคม 2564 ขึ้นไปแตะที่ 515.80 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียวในรอบเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งจะเป็นเดือนที่ เรานั้นเปิดหีบนะครับ จะเป็นการเปิดหีบในฤดูการผลิตใหม่ของ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ หลังจากที่คำนวณราคาอ้อยขั้นต้นในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะประกาศก่อนที่จะเปิดหีบประมาณ 15 วันนะครับ หลังจากที่เปิดหีบราคาในรอบเดือนธันวาคมนั้นเป็นราคาที่ดีนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกด้วยนะครับ ส่วนในรอบเดือนมีนาคมนะครับทำสัญญาซื้อขายในรอบเดือนมีนาคม 2565 นั้นอยู่ที่ 517.70 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับรอบเดือนพฤษภาคม 2565 อยู่ที่ 512.30 เหรียญต่อตันนะครับเดือนสิงหาคม 2565 อยู่ที่ 502.90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันรอบเดือนตุลาคม 2565 อยู่ที่ 494.70 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันรอบเดือนธันวาคม 2565 อยู่ที่ 490 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับก็ยังถือว่าเป็นทิศทางราคาที่ดีกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้านะครับในปีที่ผ่านมานะครับในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับการทำสัญญาซื้อขายนั้นไม่เกิน 400 เหรียญนะครับแต่สำหรับในปีนี้การทำสัญญาซื้อขายนั้นเกิน 400 เหรียญไปถึง 500 เหรียญก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะได้ราคาที่ดีอีกด้วยนั่นเองนะครับ